อันนี้หันหลังล้อเล่นนะฮะ เอาจริงนะโอ้ย เอาจริงก็ ไม่ว่าอะไรแล้วฮะ อะไรนะครับ เทียมความอะไรนะ ละครจบไปแล้วเดือนกว่านะลืมถามมีใครได้ดูหรือเปล่าครับ ชอบไหมครับ ข้างหน้าบอกชอบไอ้เผือก <laughs> มีหลายคนนะฮะ คนรู้จักผมหรือว่าเพื่อนนะฮะ ส่งไลน์มาถาม เนี่ยมีคนดูละครแล้วมาถาม แบบพูดไปแบบเพื่อนกันนะมีคนมาถามกูว่ามึงเป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ย ไอ้ช่วงที่ผมพูดไม่เพราะนี่ดูดเสียงให้ด้วยนะครับ พูดว่าเนี่ย เป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมก็จะไม่รู้จะตอบไงเพราะผมไม่ไปเจอเพื่อนเขาแล้วนั้นก็ผมก็เลยถามว่ามันก็แล้วแต่ดิแล้วมึงคิดว่าไงอ่ะกู แล้วมึงคิดว่าไง กูก็ไม่รู้อ่ะกูก็เริ่มสับสนเอาเพื่อน ตอบมาอย่างงี้ ก็แบบอ้าว ยังไงเนี่ย หรือว่าดูละครแล้วอินเกินไปก็แสดงว่าเขาอินใช่ไหม อย่างผมไปเที่ยวเงี้ยตลาดเดินตลาดแม่ค้าก็ถามเนี่ยทำไมตัวจริงไม่สดิ้งเหมือนในละครเลยอะไรเงี้ย สักพักหนึ่งเด็กจะถามพี่ Tao23 ทำไมตัวจริงไม่ดัดจริต เด็กตัวแค่นี้รู้จักคำนี้แล้วตอนผมป.6 ที่ผมยังพูดกูมึงไม่เป็นเลยนะครับ คือที่บ้านสอนไว้นะฮะว่าแบบถ้าพูดคำหยาบเนี่ยจะโดนปรับเงิน ก็เลยงกไง โตขึ้นมาเลยงกเงินไงเพราะพูดคำหยาบแล้วก็เลยไม่ค่อยพูดอะไรเงี้ย ตอนอยู่ในบ้าน AF8 ที่ผมไม่เคยพูดคำหยาบเลยนะ หรือเปล่า มีไหม นะคนธรรมดาเหมือนกันนะ <laughs> นึกไม่ออกแล้วตอนอยู่ในบ้านเป็นยังไงรู้แต่ว่าผอมคนเนี้ย <laughs> รู้แต่ว่าผอมคนเนี้ยตอนนี้ก็อ้วนแล้วนะฮะกินเยอะไปหน่อย ไม่หน่อยอย่างเยอะเลย อ่ะ ทำอะไรต่อดีอ่ะจะคุยหรือจะร้องเพลงครับ เมื่อกี้บอกร้องเพลงมาก่อนเลย กินน้ำแป๊บนึง ร้องเพลงก่อน ถ้างั้น คุยนะไม่ร้องเพลงแล้วนะ แล้วตอนกลับบ้านเขาไปร้องเพลงตรงลานจอดรถนะ ฝนก็จะตกแล้วเนี่ย ถ้าอยู่ที่นี่เกิน4 ทุ่มนี่กลับบ้านไม่ได้ต้องอยู่กันจนถึงตี 5เลยเนี่ย เดี๋ยวร้านเขาก็ต้องเปิดใช่ไหม เดี๋ยวขอร้องก่อนเดี๋ยวคุย ขอร้อง ก่อน ร้องเพลงนะครับร้องเพลงนะข้างหน้าไม่ว่าอะไรฮะข้างหน้าไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงเลยนะฮะนั่งเงียบนะฮะให้ข้างหลังออกสิทธิ์ออกเสียงอย่างเดียวนะฮะ รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยอายุยังไม่ถึงใช่ไหมครับเลยออกสิทธิ์ออกเสียงยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่พาผู้ปกครองมาด้วยนะฮะ ส่วนด้านหลังก็กำลังฮอร์โมนเลยนะฮะ พุ่งพล่านพุ่งพล่านนะฮะ ข้างหน้าพุ่งพล่านกว่าผมดูแต่ละคนฟิตมากเลยเมื่อกี้เล่นเกมข้างหน้ามาต่อเลย เห็นคุณป้าไหมเมื่อกี้ที่ได้เสื้อไปอ่ะ อยู่ไหนอยู่ไหน สุดยอดมากเลย เวลายิ้มนี่ยิ้มสวยเชียว สวัสดีนะฮะสวัสดีฝั่งนู้นด้วยนะครับ เมื่อกี้อาจจะเดินไปไม่ถึงนะฮะ เอาร้องเพลงร้องเพลงร้อง อย่าให้ผมพูดเดี๋ยวมันจะยาวนะร้องเพลงดีกว่าร้องเพลงดีกว่าเพลงต่อไปเป็นเพลงช้าๆอีกเหมือนกันนะฮะ ยังรักป่วยอยู่นะฮะ ไม่ใช่ครูรักป่วยนะครับรักป่วยอยู่นะฮะ แต่ว่าเป็นเพลงที่หลายๆคนน่าจะชอบกันนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบเพลงนี้เลยเลือกเพลงนี้มาร้องเพราะว่านานๆจะได้ร้องเพลงทีเลยอยากจะเลือกเพลงที่ชอบมาร้องด้วยในมินิคอนครั้งนี้ ไป ฟังผมร้องเพลงเถอะนะไป